มีปัญหาซึมเศร้าจะเน้นการรับฟังการอยู่ข้างๆการใช้ภาษากาย
ครับ มาอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับคนอ้วนของสามีนะครับแล้วกับเด็กที่มีภาวะซึมเศร้าล่ะคะควรระวังอะไรบ้าง
ความรู้สึกมันครับมันขยายตัวมากหรือมันยวบมากเนาะเอาเขาเรียกว่าก็เกิดในภาวะดิ่งก้อนความรู้สึกมันเด่นใช้ในเรื่องของการฟังอันดับแรกๆเลยจริงๆอ่ะการฟังเนี่ยใช้ได้กับทุกคนเลยนะครับแต่ว่ากับวัยรุ่นที่มีปัญหาภาวะเศร้าหรือการใช้การฟังเพื่อให้เขาได้อธิบายในแง่ของความรู้สึกหรือปัญหาที่เขาเจอก็เป็นการที่จะช่วยเขาจะไม่ได้เน้นการถามเข้าไปเซ้าซี้อะไรมากถ้าในช่วงของวัยรุ่นไอ้ที่มีปัญหาซึมเศร้าจะเน้นการรับฟังการอยู่ข้างๆการใช้ภาษากายจะไม่ได้ถามเซ้าซี้ให้เขาอธิบายอะไรมากแค่เปิดพื้นที่เป็นที่ว่างที่ปลอดภัยให้เขาเขาอยากเล่าก็เล่านะครับถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะเล่าเราก็นั่งอยู่ข้างๆเขานะครับแล้วถามว่าจะสังเกตยังไงล่ะว่าลูกดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเวลาที่เขาได้เล่าหรือได้ระบายหรือได้ร้องไห้เนาะมันถือว่าเป็นการเปิดโอกาสพื้นที่ให้เขาได้แสดงความรู้สึกเต็มที่
อืม อืมอืม อืม ครับ อืม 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 อืม
เวลาคนที่ร้องไห้เสร็จแล้วความรู้สึกหรือท่าทีภาษากายเนี่ยก็จะขึ้นเด้งขึ้นมาถ้าเศร้ามันก็จะยวบลงไปถ้าเด้งคิ้วที่เคยตกตาที่เคยเศร้าอย่างเงี้ยมันก็จะกลับมาสว่างเหมือนระดับปกติที่เราคุยกันอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหลังจากนั้นก็อาจจะหาชวนทานอะไรที่มันอร่อยอร่อยหรือน้ำเย็นๆก็ได้ครับแต่ซึมเศร้าเนี่ยจะให้เวลาในเรื่องของการฟังจะมากกว่านะครับอันนี้ก็เลยเรียกว่าคุยไปให้ได้ใจเขานะครับสำหรับกรณีซึมเศร้าเนาะบางทีมันไม่ได้ใช้การถามหรือการพูดแต่มันเป็นการอยู่ข้างๆและฟังอันเนี้ย
อืมครับ เนาะ อืม อืมใช่ใช่ ใช่ใช่ อืม
คือมันได้ยินไปถึงเสียงของใจเขาว่ามันเศร้าขนาดไหนมันกำลังเผชิญปัญหาอะไรบ้างในชีวิตใช่ไหมครับมันจะก้าวต่อไปยังไงอันเนี้ยครับโดยที่มีเราอยู่ข้างๆ
อืม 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 ครับ